กาพย์เห่เรือ ผู้แต่ง เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร กรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง พระราชโอรสของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม กับกรมหลวงอภัยนุชิต พระมเหสีใหญ่ มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยกาพย์เห่เรือแต่งเป็นลักษณะของกาพย์เห่ ซึ่งประกอบไปด้วยโคลงสี่สุภาพในบทนำ และกาพย์ยานี11ในการพรรณนา
เนื้อเรื่องโดยย่อ แบ่งออกเป็นสามตอน ได้แก่ ตอนที่หนึ่ง กล่าวชมพยุหยาตราทางชลมารค เป็นบทกล่าวชมปลา ชมไม้ ชมนกต่างๆ บนสองฝั่งน้ำ พบสิ่งใดก็นำไปพัวพันกับความรักอาลัยที่มีต่อนาง ตอนที่สอง เห่เรือกากี กล่าวถึงพญาครุฑที่ทำชู้กับนางกากี อุ้มนางไปสู่วิมานฉิมพลี ตอนที่สาม เห่สังวาสและเห่ควน
ตัวอย่างคำประพันธ์ จากบทชมปลาที่เห็นอยู่นี้ จะเห็นได้ว่า โคลงสี่สุภาพในบทแรก และกาพย์ยานี11ในบทแรกนั้น เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้ว จะได้ความหมายเดียวกันค่ะ ที่มาของกาพย์เห่เรือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงอธิบายถึงตำนานการเห่เรือว่า มีมูลเหตุมาแต่การใช้เรือเป็นพาหนะ โดยมีฝีพายจำนวนมาก จึงต้องอาศัยเสียงเห่เรือเป็นสัญญาณในการพายให้เกิดความพร้อมเพรียงกันในการเห่เรือในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ
จุดมุ่งหมายในการแต่ง ใช้ในการเห่เรือพระที่นั่งเมื่อเสด็จทางชลมารคจากกรุงศรีอยุธยาถึงท่าเจ้าสมุทรเพื่อไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี คุณค่าของวรรณคดี มีความดีเด่นทั้งในด้านฉันทลักษณ์และการพรรณนาความ ใช้ถ้อยคำกะทัดรัด ทำให้เกิดจินตนาการ เป็นต้นแบบของกาพย์เห่เรือในสมัยต่อมา เช่น กาพย์เห่เรือชมเครื่องคาวหวานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค ธรรมชาติพันธุ์ไม้และสัตว์ ตลอดจนการแต่งกายของชายหญิงในสมัยก่อน สภาพสังคมในสมัยที่แต่ง สมัยอยุธยาตอนปลายมักใช้การเดินทางโดยเรือเป็นส่วนมาก มีการใช้ฆ้องหรือกลองในการตีบอกเวลา มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งป่าไม้และปลาในน้ำ ดังภาพกาพย์เห่เรือบทชมปลาชมไม้และชมนก
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ